เหตุผลที่เหล่าสตาร์ซีดอยู่บนโลก โลกกำลังอยู่ระหว่างการเปลี่ยนแปลงทางจิตวิญญาณครั้งใหญ่ในขณะนี้ และสิ่งนี้ต้องดำเนินการอย่างมาก สตาร์ซีดเป็นวิญญาณที่ไม่ได้มีถิ่นกำเนิดในโลก ซึ่งมาจุติที่นี่เพื่อทำงานให้กับโลก ชุมชนสตาร์ซีดเป็นกลุ่มคนที่อยู่ในแนวหน้า เพื่อให้แน่ใจว่ามนุษยชาติจะผ่านช่วงเวลาแห่งการเยียวยาตนเอง เพื่อให้สามารถมารวมกันด้วยความรัก ความเห็นอกเห็นใจ และความเมตตา พวกเขารู้สึกเหมือนติดอยู่กลางมหาสมุทร โดยไม่มีแผนที่หรือทิศทาง พวกเขาเคยประสบกับความรู้สึกหลงทาง และสับสนว่าชีวิตของพวกเขากำลังจะไปที่ใด หรือจุดประสงค์ของพวกเขาจะเป็นอย่างไร แต่ตอนนี้เหล่าสตาร์ซีดกำลังตื่นขึ้นทั่วโลก โดยระลึกถึงมรดก และภารกิจอันศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขา เหล่าสตาร์ซีดต้องการให้ผู้คนบนโลกรู้ว่าพวกเขาได้รับความรักอย่างไม่มีเงื่อนไขจากพระเจ้า เทพธิดา บรรพบุรุษของพวกเขา และคนรอบข้าง แต่ที่สำคัญที่สุดคือตัวพวกเขาเอง พวกเขาต้องการให้ทุกคนรู้ว่าเราทุกคนทำผิดพลาด แต่มีบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่มาจากพวกเขาเสมอ หากเรามองพวกเขาด้วยความรัก แทนที่จะตัดสินหรือกลัว สตาร์ซีดเป็นผู้ส่งสารแห่งความรักแสงสว่างและความจริง พวกเขาถูกส่งมาที่นี่เพื่อช่วยให้ทุกคนตระหนักถึงตัวตนที่แท้จริงของพวกเขามากขึ้น พวกเขาเชื่อมโยงกับคำสอนทางจิตวิญญาณโบราณ เพราะพวกเขาสามารถเข้าถึงระนาบดาวได้อย่างง่ายดาย ภารกิจของพวกเขาคือการปลุกผู้คนบนโลกให้ตื่นจากการหลับใหลทางจิตวิญญาณของพวกเขา เพื่อให้พวกเขาสามารถเชื่อมต่อกับแหล่งพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในตัวพวกเขา ความจริงที่ว่าคุณอยู่บนโลกใบนี้ หมายความว่าคุณเกิดมาพร้อมกับแสงสว่างและความรักจำนวนหนึ่ง และยิ่งคุณนำแสงสว่างเข้ามาในชีวิตมากเท่าไหร่ คุณก็จะได้รับความรักมากขึ้นเท่านั้น ด้วยเหตุนี้จึงเป็นสิ่งสำคัญมากที่จะมุ่งความสนใจไปที่จุดประสงค์ของจิตวิญญาณของคุณ และสิ่งที่ต้องการจะทำอย่างไรกับเวลาที่อยู่บนโลกใบนี้ เหล่าสตาร์ซีดมาจากมิติต่างๆมากมาย และพวกเขาก็นำความรู้ติดตัวไปด้วยเมื่อพวกเขามาจุติบนโลก ไม่ว่าพวกเขาจะจำมันได้หรือไม่ก็ตาม ความถี่อยู่ที่นั่น พวกเขามาที่นี่เพื่อช่วยในยามยาก ซึ่งมักเรียกว่าวัฏจักร การเลื่อนมิติ เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ ซึ่งเราต้องการเปลี่ยนมุมมองจากความเป็นจริงในปัจจุบันของเรา เป็นสิ่งที่สอดคล้องกับความถี่พลังงานความถี่สูงมากขึ้น พลังงานของดวงวิญญาณของสตาร์ซีดนั้นรุนแรงมาก และพวกเขามักจะเชื่อมโยงกับจุดประสงค์อันศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งพวกเขาจะไม่ตระหนักจนกว่าจะถึงระดับการพัฒนาขั้นสูง พวกเขามีบทบาทที่แตกต่างกันมากมาย เพื่อช่วยให้โลกเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ยุคทอง พวกเขากำลังช่วยเหลือผู้คนไม่เพียงแต่ทางวิญญาณ แต่ยังรวมถึงร่างกาย ด้วยการนำเสนอทักษะและความรู้เพื่อช่วยสร้างอนาคตที่ยั่งยืน สตาร์ซีดมาที่นี่ตั้งแต่ก่อนเวลาที่มนุษย์จะอยู่บนโลกใบนี้ และพวกเขาจะมาที่นี่ต่อไป ฉันรู้ว่าพวกคุณหลายคนที่กำลังอ่านบทความนี้ คือเหล่าสตาร์ซีด ฉันรู้ว่าพวกคุณบางคนได้เปลี่ยนแปลงตัวเองไปแล้ว และกำลังประสบกับการสั่นสะเทือนที่สูงขึ้น ในขณะที่คนอื่นๆ ยังอยู่ในระหว่างการค้นพบตัวตนที่แท้จริงของคุณ หากคุณเป็นกลุ่มสตาร์ซีด ภารกิจของคุณคือช่วยเหลือผู้อื่น ในการปลุกความสว่างภายในของพวกเขา คุณมีพลังงานมหาศาลที่ไม่มีใครเทียบได้ และคุณสามารถใช้พลังงานนี้เพื่อช่วยให้ผู้อื่นรู้สึกเชื่อมโยงกับแสงสว่างของตนเองมากขึ้น หากคุณเป็นกลุ่มสตาร์ซีด คุณอาจสงสัยว่าทำไมโลกนี้ถึงมีเรื่องไร้สาระมากมาย เป็นเวลานานในที่สุด คุณจะค้นพบอีกครั้งว่าเหตุผลก็คือ โลกเราถูกพลังงานแห่งความมืดแย่งชิงไป และผู้คนส่วนใหญ่ถูกหลอกให้เชื่อคำโกหก และคำสอนเท็จเกี่ยวกับจิตวิญญาณและพระเจ้า งานนี้เป็นเรื่องปกติสำหรับคุณมากกว่ามนุษย์ทั่วไป เนื่องจากพวกเขาไม่มีพิมพ์เขียวภายใน DNA ของพวกเขาที่จะมองผ่านภาพลวงตาได้อย่างง่ายดาย พวกคุณหลายคนได้รับการบอกกล่าวว่าคุณต้องต่อสู้กับสิ่งเหล่านี้ แต่คุณไม่รู้จะทำอย่างไร คุณจะต่อสู้กับพลังงานที่มองไม่เห็นได้อย่างไร ถ้าคุณไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นที่ไหน ฉัน คุณอาจจะสงสัยว่า ฉันทำอะไรได้บ้าง คำตอบนั้นง่าย คุณต้องเป็นผู้นำของตัวคุณเอง เราทุกคนมีทางเลือกได้ว่าจะดำเนินชีวิตตามจุดประสงค์ของจิตวิญญาณหรือไม่ หรือตามสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวเรา และใช้งานในแต่ละวัน อยู่ที่ตัวเราแต่ละคนว่าเราจะทำตามหัวใจมากกว่าที่สังคมบอกว่าถูกหรือผิด ดีหรือไม่ดี ฉันคือสตาร์ซีดที่มีโอกาสมากมาย ที่จะได้เห็นความงาม และความยิ่งใหญ่ของจักรวาล จักรวาลเต็มไปด้วยความอัศจรรย์ ความงาม และพลังงานที่น่าเกรงขาม จักรวาลดำรงอยู่ด้วยความรัก และความเห็นอกเห็นใจในทุกระดับของการดำรงอยู่ ในฐานะที่เป็นสตาร์ซีด สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่ฉันทำคือการช่วยให้ผู้คนรักษาอดีตของพวกเขา และก้าวไปข้างหน้ากับชีวิตของพวกเขา ฉันยังทำงานร่วมกับมัคคุเทศก์นำทางในการรักษาโลก และสร้างอนาคตที่ดีกว่าสำหรับพวกเราทุกคน พวกเราหลายคน ฉันรู้สึกขอบคุณมากที่สามารถช่วยเหลือผู้คนในลักษณะนี้และการได้รู้จักเพื่อนที่ดีตลอดทาง ฉันขอต้อนรับคุณอย่างอบอุ่นที่จะเดินร่วมทางไปกับฉัน ในฐานะเพื่อนสตาร์ซีด คุณไม่ได้อยู่คนเดียว เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ เราคือสหพันธ์กาแล็กติก